สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd พบกันวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข่าวสารของคนดังในวงการบันเทิง วันนี้เราขอเอาใจสาวสายวายสักหน่อยก็แล้วกันค่ะ เพราะเราจะพาไปพูดคุยกับสองนักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆ กันกันภัคสองหนุ่มจากซีรีส์เรื่อง Love Area ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน ถึงแม้ซีรีส์จะลาจอไปแล้วนะคะ แต่บอกเลยว่ากระแสแรงเกินต้านล่าสุดสองหนุ่มแย้มให้ฟังถึงการกลับมาพบกันอีกครั้งในซีซั่นที่สอง ว่าแต่จะฟินและจิ้นขนาดไหนไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมภัคชวิศนะครับผมจากซีรีส์เรื่อง Love Area ครั้งหนึ่งเราเคยรักกันครับรับบทเป็นไข่ตุ๋นครับ
ครับสวัสดีครับผมกันเตียวสุวรรณนะครับผมอ่าในเรื่องรับบทเป็นวาเลนครับ
Part หนึ่งเพิ่งจบไปหมาดๆเลยกระแสเป็นยังไงบ้างคะ
โหต้องบอกเลยว่าคำถามในยอดฮิตมากแบบซีซั่นสองเมื่อไหร่จะมาเรื่องสองมาตอนไหนครับอะไรอย่างนี้ผมก็ที่ผมก็บอกว่าเออติดตามที่เพจได้เลยครับผมเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าเราก็เริ่มถ่ายทำกันไปแล้วเคยขึ้นด้วย
ครับผม
อีกไม่นานครับผมอีกอึดใจเดียวครับผมก็ได้ชมกันแล้วครับผมส่วนแฟนๆก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเอ่อเรื่อง direct เอ่อ direct เอ่อแฟนคลับชาวไทยแฟนคลับ
อืม
international ก็เข้ามาเรื่อยๆเลยครับผม
ครับ ครับก็จากเอ่อ part หนึ่งนะครับทำให้เราสองคนนะครับตอนนี้ก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะครับมีด้อมแล้วแล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณแฟนคลับของเราสองคนนะที่ทำให้เรามีวันนี้แล้วก็ support เราตลอดมาครับ
Part หนึ่งที่ผ่านมาเรามีซีนไหนที่เราชอบเป็นพิเศษ
อืม
ซีนที่ชอบเป็นพิเศษเอ่อทุกคนถามผมจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าซีนที่เราเจอกันครั้งแรกครับคือฉากปล้นครับฉากปล้นเนี่ยเป็นฉากที่ถูกเอ่อหยิบยกมาใช้เยอะที่สุดนะครับในการเวิร์กช็อปหรือการ casting อะไรต่างๆพวกเราเนี่ยเวิร์กช็อปหรือ acting ในฉากนี้บ่อยมากค่อนข้างที่จะเป็นภาพจำของเราสองคนเลยเพราะว่า
ครับ
มันเป็นความบังเอิญที่เราเนี่ยได้เจอกันระหว่างไข่ตุ๋นที่ทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ได้เงินมาก้อนแรกแล้วมาเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังปล้นก็อยู่
ครับ
นั่นคือวาเลนที่ติดพนันบอลมาแล้วเป็นหนี้ครับเลยไม่รู้จะต้องทำไงก็เลยไปปล้นครับผมก็เลย
แล้วก็สำหรับตัวผมเองนะครับตัวผมเองก็ชื่นชอบฉากที่ได้เค้กจากวาเลนครับเพราะว่าไข่ตุ๋นเป็นเด็กกำพร้าครับคือเขาไม่เคยได้เค้กเลยอะครับคือเขาได้เค้กมาเขาก็ต้องเป่าร่วมกับคนอื่นนะครับแต่วาเลนมาพูดคำหนึ่งที่เขารู้สึกประทับใจมากๆก็คือเค้กก้อนนี้เป็นของมึงแล้วนะ มึงไม่ต้องร่วมเป่าคนอื่นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ฉากนี้เราประทับใจมากๆแล้วเราก็ได้เค้กก้อนนี้แม้ว่าเค้กก้อนนี้จะเป็นเค้กแต่งงานก็ตามเราชอบฉากนี้มากๆครับ
ขอย้อนไปนิดนึง วันแรกที่เรารู้ว่าเราสองคน ต้องเล่นคู่กันเนี่ยค่ะตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
คือแน่นอนว่ามันตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยครับแล้วก็ประจวบเหมาะที่เป็นซีรีส์วายด้วยครับก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นยิ่งเข้าไปอีกครับวันแรกที่เราเจอกัน
ครับ
first impression ของเขานะครับเออจะว่ายังไงดีวะ
จริงๆก็
ทำทำตัวไม่ถูกเนาะ
อ่า
มันเจอครั้งแรกอะ
มันก็เหมือนเราต้องมาจูนไงครับต้องมาปรับความรู้เข้าใจกันว่าเฮ้ยนายนายนายอายุเท่าไหร่อ่ะตอนแรกก็เรียกนายก่อนครับพอรู้ว่าอ๋ออ๋อผมอายุสิบ
เออ ใช่ใช่ตอนแรกไม่รู้ว่าพี่พาเป็นพี่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด อ่าพออ๋อยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดแล้วอ๋อเฮ้ยเราเรายี่สิบสามเราสามเราเป็นพี่นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบเอ้ยโอเคครับเราอายุมากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการเวิร์กช็อปกันตอนแรกเรากดดันเพราะว่าสิ่งที่เรารับรู้อ่ะมีอย่างเดียวเลยครับ นี่เอกการแสดงนะเอกการแสดงนะ เราก็เริ่มแล้วอุ้ย การแสดงเรานี่แบบต้องแบบ drop แน่เลยอ่ะเราสู้ไม่ได้ แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบเฮ้ยก็มีอะไรก็ช่วยหน่อยนะมีอะไรก็สอนหน่อยนะอะไร
โอเคเราหยุดความเข้าใจผิดกันไว้ตรงนี้ก่อนคือเอาอย่างนี้ดีกว่าอ่าถามว่าการแสดงอ่ามันก็ผมก็อ่าผมก็ไม่ได้เก่งมากหรอกอ่ามีอะไรเราก็ช่วยกันเพราะว่าหลังจากที่เราเวิร์กช็อปหรือเรียน
ครับ
acting เนี่ยอ่าเราก็กลับมาคุยกันหลังบ้านเราแนะนำในสิ่งที่อ่าตนเองอ่ะบกพร่องไปว่าเราควรเติมตรงไหนเราควรทำตรงไหนเพิ่มอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก
อืม อ่าแต่ก็พอเราได้ยินสรรพคุณไงสรรพนามไงเฮ้ยเนี่ยนะเด็กเอกแสดงอะไรเงี้ยเราก็เอาแล้วไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเจอกันเนี่ยกลายเป็นว่าช่วยกันสอนช่วยกันปรับช่วยกันจูนมีบทมาก็อ่า create กันหน่อยสักหน่อยซิว่าอ่าฉากนี้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็เข้ากันได้ดีครับแล้วก็รู้สึกความกดดันที่มาตอนแรกอ่ะกับตอนเนี้ยลดลงเยอะครับลดลงเยอะ
ถ้านับจากวันนั้นจนถึงเนี้ยเราสนิทกันให้คะแนนเต็มสิบใช่ปะให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนนครับ
ตอนนี้เหรอครับณตอนนี้เหรอ
ครับ ครับผม
ให้ ให้เก้าคะแนนครับผม
อ้าวแล้วอีกหนึ่งคะแนนไปไหนอะ
เอาไว้ศึกษาดูใจกันไปก่อนครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ
ใช่ครับของผมก็ให้แปดคะแนนครับสองคะแนนก็หายไปจากด้วยสถานการณ์โควิดด้วยครับไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนไม่ได้ออกไปไหนด้วยกันเลยครับก็ขอเก็บไว้ศึกษาดูใจขอเก็บไว้เล่นตัวนิดนึงถ้าให้สิบไปมันก็เร็วไปครับ
ใช่ครับ
ตอนที่มันจบ part หนึ่งใช่ปะมันจะมี scene หนึ่งที่เห็นแล้วจึ้งมากก็คือ love scene เออ
ครับ
นึกออกใช่ปะอ่ะ
ครับ
อะไรนะ
แฟนๆ
เริ่มสิเริ่มสิ
อ่าแล้วสิ น้องโอเค
love scene ไง เออแฟนๆเห็นฉากนั้นแล้วเขามี feedback อะไรกับเรามั่ง
feedback ยังไงกับเราบ้างใช่ไหม
ครับฉากแรก
อืมก็จริงๆนะครับฉากนั้นเราไม่อยากจะ spoil เยอะนะครับเราให้สามคำนะครับผมขัดจังหวะครับ
ขัดจังหวะอ่าใช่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 
อ่ะ
อ่าผมจะ spoil สั้นๆให้สำหรับคนที่บางคนก็ยังไม่ดูนะครับคือมันจะเป็น อ่ามันจะเป็นอาการของคนที่อยากรู้อยากเห็นอยากทำครับ
อ่า
แค่นั้นแหละพอแล้ว
ครับผมเราให้แค่นี้ครับกับฉากนั้นนะครับที่ทุกคน เห็นและรอตามรอติดรอตามครับผมติดตามอยู่
รอตามรอติดรอตามนะครับผม
<laughs> ครับ
อ่ะงั้นพี่เอ่อในเห็นนั้นมันก็มีเห็นแบบนิดนึงอะเนาะถามน้องกันดีกว่าว่าแบบแก้มของไข่ตุ๋นนิ่มไหม
โอ้นิ่มครับนิ่มมากครับผมแก้มเขาเนียนมากเลยนะมาดูใกล้ๆอะ
จริงเหรอ
เออ
เออเออ
ก็เนียนอยู่ครับ
<laughs> พอแล้วพอละ part สองเราจะได้เห็นวาเลนโหมดขี้อ้อนขึ้นบ้างปะ
บทที่ออนขึ้นไหมวาเลน part สอง
เออ
part สองเหรอ
ใช่จะได้เห็นความขี้อ้อนของวาเลนบ้างไหมคือ
อ๋อ
part แรกเราจะเห็นความเป็นลุยๆห้าวๆไงแบบปากแข็งอะไรเงี้ยอยากได้เบอร์เขาแต่ก็ยังเล่นตัวแบบทำเอะอะก็อ้างแบบพี่นิสานิสาอะไรเงี้ย
อ่าผมขอยังไม่บอกดีกว่าแต่แน่นอนว่าทุกตัวละครใน part สองเนี่ยมีการพัฒนาแน่นอนครับผมจากเดิม
มีการพัฒนา อืม
เยอะเลยครับ
ครับผม
แต่ว่าจะพัฒนาไปยังไงไปทางไหนหรือไปกับใครเนี่ยต้องรอติดตามดูนะครับ
ครับผม
ก็ก็ยังไม่ได้บอกอะเนาะว่าคู่นี้ในเรื่องหมายถึงว่าในเรื่องเนาะว่าเป็นแฟนกันหรือยังถูกปะเพราะมันก็ยังไม่ได้เฉลยว่าแบบจะได้เป็นแฟนกัน
ยังครับ ครับผม
เออถ้างั้นพี่ขอสมสมมติสถานการณ์ว่า
ของ
เรามีคนที่แอบชอบอยู่แล้วอยากได้คนนี้มาเป็นแฟนจะมีวิธีการอ้อนยังไง
เอ่อ ตรง
ลองลง
ๆเอ่อแม่บอกเรามาว่าเวลาชอบใครให้พูดตรงๆผมคิดไม่ทัน ตอบแล้วเหรอ
ครับโอเค
เฮ้ยไม่เหี้ยเหรอ มีคนเดิมออกตรงๆนี้คนก็แบบโอเคเป็นแฟนกันแล้ว เนี่ย
ก็จริงๆเราต้องพูดเราต้องดูการกระทำด้วยไง
นักแสดงเขาการันตีขนาดนี้นะคะ ไม่ติดตามไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เชื่อว่าซีซั่นที่ สอง นี้จะเข้มข้นสุดฟิน และจัดเต็มเพื่อแฟนซีรีส์ Love Area อย่างแน่นอน มาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับทีมนักแสดงไปพร้อมๆกัน เร็วๆนี้กับ Love Area ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน เอาละค่ะคุณผู้ชม วันนี้หมดเวลาแล้ว กลับมาพบกับความสนุกสนานของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEnd ได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ